สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอไม้เศรษฐกิจไม้มงคลนะครับไม้เรียกทรัพย์กันอีกเช่นเคยนะครับโดยต้นที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือต้นหลุมพอ โดยต้นหลุมพอนะครับเป็นไม้ที่มักจะขึ้นบริเวณป่าดงดิบชื้นนะครับตามที่ราบทางภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงใต้โดยความเชื่อแล้วนะต้นหลุมพอนะครับถ้าบ้านใดบ้านไหนนะครับปลูกไว้ บริเวณนั้น ก็จะทำให้ช่วยดึงดูดเงินทองนะครับให้ไหลมาเทมาหาเจ้าของบ้านผู้ร่วมอาศัยอีกทั้งยังช่วยเพิ่มบารมีให้กับเจ้าของยิ่งถ้าปลูกไว้เพื่อทำราคาในการค้าขายจะยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเนื่องจากว่าสามารถขายได้ทั้งต้นไม้หรือสามารถแปรรูป เป็นไม้หลุมพอได้อีกด้วย ต้นหลุมพอเป็นต้นไม้ประเภทไม้ยืนต้นที่สามารถผลัดใบได้อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มาก โดยความสูงของต้นหลุมพอประมาณ 25-40 เมตรโดยความสูงของ ต้นหลุมพอจะขึ้นอยู่กับบริเวณที่ต้นหลุมพออยู่อาศัยลำต้น เนื้อไม้แข็งเปลือกเรียบ หรือตกสะเก็ดเป็นแผ่นกลมบางๆมีสีต่างกันที่พบบ่อยๆมักจะเป็นออกสีชมพูอมน้ำตาลหรือเทาอมชมพูวิธีการปลูกต้นหลุมพอการปลูกต้นหลุมพอมีหลายวิธีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยต้นกล้าการปลูกด้วยวิธีนี้จะต้องใช้ต้นกล้าที่มีอายุไม่ต่ำกว่า1ปีจะทำให้อัตราการรอดตายของกล้าไม้ได้ดีที่สุดแต่ถ้าใช้กล้าไม้ที่มีอายุต่ำกว่า1ปีควรจะย้ายชำลงถุงพลาสติกก่อนประมาณ2เดือนแล้วนำไปปลูกหรือในกรณีที่ขึ้นเองด้วยการที่เมล็ดทำให้เมล็ดที่ร่วงบนดินมักจะค้างอยู่ในป่าจึงงอกโดยเมล็ด ก็คือเฉือนเมล็ดที่เป็น บริเวณรอบๆทั้งสองฝั่งผสมน้ำอุ่นอัตราส่วนคือน้ำร้อน1ส่วนและน้ำอุ่นอีก1-2 ส่วนจากนั้นลองใช้นิ้วมือจุ่มลงไปถ้าสามารถทนความร้อนได้ก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นนำเมล็ดที่เฉือนแล้วนะครับ มาแช่ในน้ำอุ่นเป็นเวลา1คืนโดยจะพบว่าเปลือกที่ห่อหุ้มเมล็ดข้างในนั้น จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายหรือถ้ายังไม่หลุดสามารถใช้นิ้วถูเปลือกเมล็ดได้ จากนั้นนำตะกร้าที่มีกระดาษหนังสือพิมพ์รองไว้อยู่หรือนำทรายมาเติมให้เต็ม แล้วจากนั้นก็นำเมล็ดวางไว้และนำทรายมากลบอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดให้มิดชิดจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มและทั่วถึง เมื่อนำลงถุงพลาสติกใส่ตะกร้ามัดปากถุงให้แน่นแล้วนำไปวางที่มีแสงแดดรำไร เมื่อผ่านไประยะเวลาประมาณ 8-10 วันต้นกล้าของต้นหลุมพอก็จะงอกขึ้นมาพ้นทรายจากนั้นนำตะกร้าออกมาแล้วรดน้ำวันละ1ครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็สามารถนำต้นกล้าไปลงดินที่ต้องการได้เลย ประโยชน์หรือสรรพคุณอื่นๆ ต้นหลุมพอเป็นไม้เนื้อแข็ง เหมาะสำหรับการสร้างบ้านเรือน สร้างเสา สร้างสะพาน หรือไม้หมอนรถไฟ ด้วยลักษณะของเนื้อไม้หลุมพอที่มีสีแดงอมน้ำตาล เป็นมันเลื่อม เสี้ยนตรง เนื้อหยาบ แข็ง เหนียว แข็งแรง และทนทานมาก สามารถนำไปขัดชักเงาได้ดี ไม้หลุมพอนำมาใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือน ทำสะพาน ทำเสาหมอนรางรถไฟ ทำเกวียน หรือเครื่องเรือนต่างๆ เช่น ทำพื้น ทำรอด ทำตรง ทำขื่อ ทำอกไก่ ไม้บุผนังก็สามารถทำได้เช่นกัน ทำลูกประสัก โครงเรือ ใบเดินทะเล ทำแจว ทำพาย ทำกรรเชียง ทำเสากระโดงเรือ ทำไถ ทำคลาด ทำครก ทำสาก ทำกระเดื่อง นะครับ ทำตัวถังรถนะครับ หรือว่าด้ามเครื่องมือ ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีสรรพคุณในการใช้ประโยชน์ค่อนข้างจะมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ